สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับนันอีกเช่นเดิมนะครับผมกับนันช่อง YouTube มิตซูเพื่อคุณและก็ทางเพจมิตซูเพื่อคุณนะครับวันนี้นันจะพาเพื่อนๆลูกค้าทุกคนนะครับมาดูว่านันจะรีวิวคันไหนให้ลูกค้าดูนะครับผมวันนี้เนาะนันมาเจอคันนี้เลยครับผมกับเจ้าตัวไทรทันนะครับผมตัวนี้เป็น4ประตูเตี้ยนะครับผมตัวนี้ จัดชุดแต่ง sporty นะครับผมพร้อม wrap ฝากระโปรงให้เนาะ ราคาอยู่ที่ 685,000 บาทนะครับผมตัวนี้เนาะถ้าสีเมทัลลิกจะเพิ่มอีก 7,000 บาทนะครับผม มาดูกันเลยนะครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างเนาะเริ่มต้นด้านหน้าเลยนะครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็นฝากระโปรงหน้าตัวนี้จะเป็นงาน wrap Kevlar นะครับผมตัวนี้เนาะ แล้วก็ถัดลงมาข้างล่างจะเป็นชุดกระจังหน้าสีแดงนะครับตัวนี้จะเป็น สีดำเงานะครับผมตัวนี้แล้วก็ด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นตัวชิล Dynamic Shield ตัวนี้ก็คือจะเป็นครอบนะครับผมจะเป็นเซตสีดำเงานะครับผมแล้วก็ตัวนี้เลยจะเป็นไฮไลท์ของเขาจะเป็นชุด sporty นะครับผมตัวนี้เนาะมีตัวโลโก้ sporty นะครับผมตัวนี้แล้วก็จะ ด้านข้างก็จะเป็น แซมด้วยสีแดงนะครับค่าสีดำตัวนี้เนาะครับผมจะดูหล่อเท่สปอร์ตนะครับผมตัวนี้แล้วก็มาดูด้านข้างทางนี้เลยครับผม ส่วนด้านข้างทางนี้นะครับผมเนาะก็จะเสริมหล่อด้วยล้อแม็กซิ่งนะครับผมตัวนี้ล้อแม็กซิ่งตัวนี้นะครับผมจะเป็นขอบ 18 นะครับตัวนี้จะเป็นงานโหลดนะครับผม หน้า 1 หลัง 2 นะครับผมตัวนี้เนาะเราโหลดให้แล้วครับผมตัวนี้ขนาดยางนะครับผมอยู่ที่ 255 50 R18 นะครับผมตัวนี้เนาะแม็กตัวนี้จะเป็นแม็กลายเวลเรามีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบนะครับผมเนาะอยู่ที่ลูกค้าจะเลือกนะครับผมเดี๋ยวทางเราส่งลายแบบให้ลูกค้านะครับผมมาต่อที่ด้านข้างนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นครอบชุดกระจกมองข้างนะครับตัวจะเป็นเซตดำเงาเนาะเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมตัวนี้เป็นคิ้วกันสาดนะครับผมสีทั้งสี่ด้านนะครับผมแล้วก็ ด้านล่างลงมานี่จะเป็น เบ้ารองมือจับนะครับตัวนี้จะเป็นลายเคปล่าเนาะส่วนมือเปิดจับตัวนี้มันจะเป็นดำมากับตัวรถอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ด้านล่างจะเป็นตัวชุดสเกิร์ตนะครับผมรอบคันนะครับผมตัวนี้เป็นของ sporty ก็คือจะมี ลายเส้นสีแดงพร้อมกับตัวแถบสีดำนะครับเดี๋ยวดูตัดกับสีขาวดูหล่อนะครับผมตัวนี้นันพามาดูไฮไลท์ภายในนะครับผมเนาะ ภายในนะครับผมดั้งเดิมนะครับผมตัวนี้มันจะเป็นเบาะผ้านะครับผมเนาะแล้วก็จะเป็นจอปกตินะครับผมเราเปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้หลายแบบหลายสีนะครับผมจะเป็นอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะสีดำด้ายแดงนะครับผมแล้วก็จะมีตัว จอหน้าครับผมปกติมันจะเป็นวิทยุธรรมดาเราเปลี่ยนให้นะครับผมเป็นจอ Android 9 นิ้วนะครับผม แล้วก็ติดตั้งกล้องบันทึกหน้าให้ลูกค้าด้วยนะครับเราเดินสายไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรารอเอากล้องมาติดวันพรุ่งนี้นะครับผมเนาะ ครับผมมาดูด้านหลังนะครับผมเนาะด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นเบาะหนังที่เปลี่ยนให้นะครับผมเป็นเซตเบาะดำด้ายแดงนะครับผมตัวนี้เนาะถ้าหากลูกค้าจะเลือกลายอื่นเราก็มีให้ลูกค้าเลือกนะครับผมมี9สีครับผมแล้วก็ด้านบนนะครับผมจะเป็นตัวสปอยเลอร์นะครับผมตัวนี้เป็นแบบดาร์คาร์ดนะครับผมตัวนี้เนาะติดตั้งเพิ่มให้ลูกค้านะครับผมตัวนี้เนาะ แล้วก็เสริมหล่อเข้าไปตัวที่สติกเกอร์นะครับผม S Sporty นะครับผมตัวนี้เป็นไฮไลท์ของเขาเนาะครับผม แล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็นชุดสเกิร์ตนะครับผม S Sporty ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ จะมีสีดำนะครับตัวนี้แล้วก็แซมด้วยเส้นสีแดงนะครับผมตัวนี้เนาะส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับผมและฝากระโปรงหน้านะครับผมเราก็จะ wrap ฝากระบะท้ายตัวนี้นะครับผมเนาะให้ลูกค้านะครับผมตัวนี้จะเป็นลาย Kevlar เหมือนกันนะครับผมส่วนตัวนี้มือเปิดจับมันจะมากับตัวรถอยู่แล้วนะครับผมเนาะ แล้วก็นันจะพาลูกค้ามาดูรอบๆคันอีกครั้งหนึ่งว่าแต่งแบบนี้กับสายซิ่งนะครับผมถูกใจท่านใดบ้างนะครับติดต่อมาหานันได้นะครับผมแล้วก็นันขอฝากเบอร์ไว้หรือว่าจะ add ไลน์มาหานันโดยตรงนะครับผมที่ลิงก์ใต้ล่างนี้นะครับผมแล้วว่าจะโทรมาหานันโดยตรงก็ได้นะครับผมที่ 0807753641 นะครับผมนันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นันกับช่อง YouTube มิตซูเพื่อคุณแล้วก็ทางเพจมิตซูเพื่อคุณนะครับผมนันฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้สวัสดีครับ